สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูทิพย์ วันนี้ครูทิพย์จะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องปลอดภัยในยานพาหนะ เรื่องประเภทยานพาหนะ ก่อนอื่นที่คุณครูจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้ครูทิพย์ มีนิทานที่จะมาฝากเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ไปกันเลย
ไปอย่างไรดีนะ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้องยักคิ้วหลิ่วตา วันนี้ดีใจหลายหลายพรุ่งนี้จะได้ไปเยี่ยมปู่ย่า พ่อยืนยิ้มเพล่เก๋ไก๋พวกเราจะไปอย่างไรดีนะ รถไฟรถทัวร์เรือดี รถไฟฟ้าแท็กซี่เครื่องบินลัดฟ้า รถไฟฉึกฉักฉึกฉักปูนปูนช้ามากไม่ไปละจ้า รถทัวร์แป้นแป้นปานปานอุ๊ยช้าเหมือนกันไม่ไปละจ้า นั่งเรือลอยน้ำละล่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องไม่ไปละจ้า รถไฟฟ้าหรือรถแท็กซี่ไม่มีไม่มีไปบ้านปู่ย่า เครื่องบินบรือบรือไว้ไววิแพงเกินไปไม่ไหวละจ้า ปิ๊งปิ๊งพร้อมกันทุกคนงั้นไปรถยนต์ของเราดีกว่า ลูกๆนั่งเบาะข้างหลังพ่อขับแม่นั่งข้างพ่อข้างหน้า บ้านปู่อยู่ไกลหรือเปล่ากะดูคร่าวๆ4 ชั่วโมงกว่าๆทางกว่า300 กิโลโอ้โหโอ้โหไกลเหมือนกันนะ ถ้าไปรถไฟฉึกฉักใช้เวลาสัก6 ชั่วโมงกว่าๆรถทัวร์ไม่ต่างกันนักใช้เวลาสัก5 ชั่วโมงกว่าๆ ถ้าไปเครื่องบินเร็วดี50 นาทีถึงบ้านปู่ย่า รถยนต์ของเรานี่แหละได้พักได้แวะไม่เมื่อยไม่ล้า ขับมาเกือบ5 ชั่วโมงพ่อขับรถตรงไปรั้วข้างหน้า รั้วกระถินเขียวเขียวสดสดชะลอจอดรถหน้าบ้านปู่ย่า ใต้ต้นมะขามเทศใหญ่บนแคร่ไม้ไผ่นั่นไงปู่ย่า พ่อแม่ไหว้ย่าไหว้ปู่หลานๆนั่งคู่กราบปู่กราบย่า ปู่ย่าอารมณ์ดีดี ยิ้มแย้มตาหยีถามหลานหลานว่า คืนนี้จะนอนกับใคร หลานตอบเสียงใส นอนกะปู่กะย่า
นิทานจบแล้วนะคะเด็กๆเมื่อกี้เด็กๆได้ดู นิทานนะคะเด็กๆพอจะทราบไหมนะ ว่าเป็นนิทานเกี่ยวกับเรื่องอะไร ติ๊กตอกติ๊กติ๊กตอกติ๊ก เก่งมากนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง ก็จะมีรถไฟ รถยนต์เครื่องบิน รถแท็กซี่นะคะ แล้วในนิทานนะเด็กๆรู้ไหมว่าเป็นการเดินทางที่ใช้ยานพาหนะ แบ่งเป็นกี่ประเภทนะ เก่งมากค่ะมี3ประเภทค่ะ 1. การเดินทางทางบก คือการเดินทางบนท้องถนน โดยใช้รถชนิดต่างๆเช่น รถยนต์ car รถจักรยานยนต์ motorcycle รถจักรยาน bicycle รถไฟ train 2. การเดินทางทางน้ำ โดยใช้แม่น้ำลำคลองเป็นเส้นทางในการเดินทางโดยใช้เรือเป็นยานพาหนะ เรือ boat 3. การเดินทางทางอากาศ คือการลำเลียงคนสัตว์สิ่งของจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยการเคลื่อนที่ในอากาศ เป็นยานพาหนะเช่น เครื่องบิน airplane เฮลิคอปเตอร์ helicopter เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆก็พอที่จะทราบประเภทของยานพาหนะบ้างแล้วใช่ไหมเอ่ย ประเภทของยานพาหนะนะคะมี3ประเภทนะคะ 1. ทางบก 2. ทางน้ำ 3. ทางอากาศนะคะ แล้วที่สำคัญเวลาเด็กๆจะไปเที่ยว ไปตลาด ไปโรบินสัน ไปสถานที่ต่างๆกับผู้ปกครองนะคะ เด็กๆจะต้องปฏิบัติตามกฎจราจร เวลาจะข้ามถนนเด็กๆต้องข้ามตรงไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะต้องข้ามตรงทางม้าลาย และที่สำคัญ เวลาเด็กๆขึ้นรถยนต์เด็กๆจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง เวลาข้ามถนน เด็กๆจะวิ่งหยอกล้อกันได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เด็กๆจะไม่ปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆเอง เด็กๆจะต้องข้ามตรงทางม้าลาย ห้ามหยอกล้อเล่นกันบนท้องถนนนะคะ ค่ะ วันนี้ครูทิพย์ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ แล้วพบกับครูทิพย์ในครั้งต่อไปนะคะ ในช่องปฐมวัยบายครูทิพย์ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ